ครับผมครับช่างหนูครับเจอกันแล้วครับเหมือนเดิมอยู่กับช่างหนูครับผมวันนี้ก็จะมา พาซ่อมตรวจเช็คเครื่องซักผ้า samsung เก้าโลครับผมอาการของเขา ก็คืออย่างนี้ครับผมกด power แล้วกด start แล้วมันขึ้น หนึ่ง อี นะครับ หนึ่ง อี แล้ว Ie นะครับผมคือแล้วแต่จะเรียก ครับผมกด start ว่าครับผมเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ เนี่ยก็เราจะเรียก Ie ก็ได้ หนึ่ง อี ก็ได้แล้วแต่จะเรียกครับผมแต่มันน่าจะเป็น Ie อาการนี้ไม่ยากครับตรวจเช็คด้านหลังก่อน ครับผมปิดเครื่องก่อนครับชักปลั๊กก่อน ตรวจเช็คด้านหลังเลยครับ การนี้ไม่ยากครับ ตัดปัญหาไปเลยครับเรื่องด้านโปรแกรมโปรแกรมไม่เสียง่ายครับผมถ้าขึ้นอาการนี้ อ่า มุ่งมั่นไป วางนี้ก่อนครับเราดู ตำแหน่งนี้ก่อนเลยครับ โอ้ย นี่ ไม่มี ไม่มีสนิมเขียวอันนี้ไม่ลื่น แต่ นี่ครับแต่รอยเขากับพันผ้าเทปมาอย่างดีไม่ใช่ผ้าเทปเขาเขาเรียกเพนทัวพาร์ทเขาเรียกปิดบังบาดแผลอ่า ไม่มีรอยหนูกัดซ้ำไม่มีครับไม่มี ไม่มีรอยหนูกัดซ้ำแต่อาการเนี้ย ถ้าหนูกัดสายขาดเส้นใดเส้นหนึ่งมันจะขึ้น Ie ทันทีหรือ หนึ่ง อี ทันทีแต่ลักษณะนี้แล้วผมดูแล้ววิเคราะห์แล้วจากประสบการณ์น่าจะไปทาง pressure เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟดูก็ได้ครับกดก่อนครับ แต่วัดไฟดูครับ น่าจะเป็นส้ม ส้มน่าจะเป็นกาว ปล่อยเขาดังก็ปล่อยเขาเนี่ยครับ นะครับดูดูมิเตอร์ก่อนครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ ด้านนี้ ลืมไปครับ ซ้ายขวา มีไฟนะครับ อ่ามีไฟมีครับเดี๋ยว คือตอนนี้ ปิดก่อนครับ เปลี่ยน pressure เลยครับ เราจะรู้ว่า ถ้ามี pressure เปลี่ยนทันทีครับผมรอแป๊บหนึ่งครับ อย่าไป เสียงรถดังอย่าไปเยอะครับผมลองถ้าเรามี ลองเปลี่ยนได้เลยครับ pressure ไอเปลี่ยน pressure นะครับถ้ามีน้ำในถังอยู่เราเปลี่ยนไม่ได้นะครับคือเขาบอกเสริมนิดหน่อยเพราะน้ำมันจะดันขึ้นมาในสายนี้ แล้วน้ำขังก็อากาศไม่ได้นะครับก็ถ้าจะเปลี่ยน pressure นี่ต้อง เอาน้ำออกให้หมดก่อนครับ แต่ถ้ามีน้ำอยู่แล้วเสียบเข้าไปชุบน้ำไหลเข้ามาจากถังขึ้นมานี่ เปล่าประโยชน์ครับ เดี๋ยวเสียบแล้วจะรู้เลยครับว่า ถ้ามีเปลี่ยนเลยครับแต่การนี้ถ้าถ้า มันขาดสองเส้นเนี่ย เปิดเปิด สตาร์ทกด power กดสตาร์ทชุบเนี่ยมันจะขึ้นปึ๊บปึ๊บทันทีมันไม่รอเลขนิ่งอ่า ถ้าสายขาดแต่จากประสบการณ์ผมก็คือถ้าขึ้น อึ้งสักพักแล้วขึ้นเลยเนี่ย pressure แน่นอนครับ ดูนะครับ ดูเลย ดูมันจะขึ้นแบบเมื่อกี้หรือไม่อ่าดูครับ อ่าเห็นไหมครับเคลียร์น้ำ เห็นไหมครับ เคลียร์น้ำแล้ว เคลียร์น้ำเสร็จตอนนี้ นี่ครับผมเดียงเดน เดนตืดครับฟังเสียงครับ นี่ครับ ตืด กดปิด เดี๋ยวนี้เรากดปล่อยน้ำ spin ดูสิครับ กด spin ดูไหน spin ครับผมเดี๋ยวแป๊บนี่ มันจะขึ้นตำแหน่งเลขสิบแล้วกดสตาร์ท โอ้นะครับดูครับน้ำด้านหลังออกแล้วครับ นี่ ก็ อาการขึ้น Ie หรือบาง ท่านบางคนก็เรียก หนึ่ง อี แบบภาษาบ้านๆก็คือครับเปลี่ยน ครับตัวนี้อ่ะครับนี่ครับเขาเรียก pressure เปลี่ยนทันที การตรวจเช็คของมันก็ไม่ยาก pressure เนี่ย แล้วโอ้โหแน่นอนครับเขย่ามีดังเรียกเงียบกริบ อ่า ไม่มีเสียงดังเลยครับ จบข่าว ก็มีแบบทดลองที่ผมบอกไปแล้วอ่ะการทดสอบคือเอาสายยางเป่าเป่าดูดขึ้นดูดลงปึ๊กปึ๊กปึ๊กมือนี่ตัวนี้มันคงจะไม่แน่นปึ๊กอ่าเห็นไหมคือมั่นใจเลยครับสนิมเขียวไม่มีอะไรไม่มีเนี่ย pressure แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็อย่างที่ผมคืออาการเนี้ยผมเปลี่ยนตัวนี้หายทันที ครับผมปั่นแห้งเรียบร้อยนี่ตอนนี้คือจบ ครับผมปิดครับ นี่ ก็จบแล้วครับอาการนี้ก็ pressure เสีย ก็สำหรับคลิปนี้ช่างหนูขอฝาก กดไลค์กดติดตามทาง YouTube ให้ช่างหนูวิเศษด้วยนะครับครับผมครับสวัสดีครับ ง่ายๆครับง่ายนิดเดียว ขึ้นอยู่ที่รู้หรือไม่รู้แค่นั้นเอง อ้าวนี่